ป้าอยู่มานานแล้วค่ะอยู่ตั้งแต่เกิดแต่อ้อนแต่ออดแล้วค่ะเทคโนโลยีป้าก็ไม่มีอะไรมากมายป้าก็มีความสุขของป้าดีป้าก็อยู่ของป้าได้ป้าก็จะมีโทรศัพท์เครื่องเดียวไว้ติดต่อกับลูกกับหลานนะคะ
ปกติพี่เป็นคนเลี้ยงหมาอยู่แล้วที่บ้าน แต่คราวนี้เวลาหมาหายเนี่ยมันหายากอะค่ะ แต่ถ้าเกิดเราหาไม่เจออย่างเงี้ยเราก็ต้องติดต่อหน่วยงานมาช่วยหา แต่ปัญหาก็คือเบอร์มันเยอะแยะไปหมดเลย
ส่วนที่บ้านพี่นะสัตว์จรจัดก็เยอะอยากจะให้หน่วยงานมาช่วยจัดการดูแล
อืม
ส่วนการติดต่อเบอร์โทรศัพท์อะไรก็ติดต่อยากตอนนี้ก็คือเหมือนจะต้องแบบว่าไล่เองอะไรเองก่อนเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวเราและเพื่อนบ้านของเราค่ะ
เออใช่ใช่
เวลาขยะล้นถังนะลุงก็กองกองไว้แถวนั้นก่อนแหละครับเพราะว่าชุมชนบ้านลุงมันเป็นชุมชนใหญ่นะครับกว่าที่จะรอเทศบาลมาเก็บเนี่ยมันก็ใช้เวลาเนาะกว่าจะถึงรอบเขาเขาจะติดต่อไปลุงก็ไม่รู้จะติดต่อไปหน่วยงานไหนนะคือหน่วยงานน่ะมันเยอะเนาะเบอร์โทรเนี่ยมันก็คงจะไขว้กันไปหมดอะ
ครับเวลาไฟดับนะครับยิ่งดึกยิ่งวุ่นวายมากครับจะโทรไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงดึกแล้วแหละครับคงไม่มีคนรับหรอกผมก็ลุ้นอยู่ว่าข้างบ้านจะติดต่อให้หรือยังครับลุ้นทุกครั้งครับที่ไฟดับ
เวลาเกิดเหตุคนร้ายบุกรุกใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมาไล่กล้องทีละตัวทีละจุด เปรียบเทียบใบหน้าคนร้ายกว่าจะรู้ตัวคนร้ายก็หนีไปไกลแล้วครับ
โอ้โหเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งนะต้องมาลั่งไล่ดูกล้องทีละเฟรมทีละเฟรมเพื่อจะหารถที่กระทำความผิดก็ยากพอสมควรครับ
ถ้ามีเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยเหลือประชาชนก็อยากได้นะครับ เพราะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วและแก้ปัญหาของประชาชนได้ทันท่วงทีครับ
ถ้ามีเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตพี่มันดีขึ้นเนี่ยพี่ก็อยากลองสิคะ
ลุงก็อยากลองนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ ชีวิตลุงอ่ะง่ายขึ้นสะดวกสบายขึ้นครับ
จะได้ไม่ต้องไปรบกวนลูกหลานลูกหลานจะได้ไม่ต้องมาเป็นห่วงป้าป้าก็อยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ
อยากได้แอปที่สามารถบริหารจัดการข้อมูลจัดเก็บข้อมูลต่างๆได้ครับ และประชาชนสามารถร้องเรียนร้องทุกข์เข้ามาเพื่อที่จะให้เทศบาลเมืองสีคิ้วดำเนินการแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วครับ
จะได้เป็นหูเป็นตาในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ สืบหาคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว ทันท่วงทีมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญจะสามารถนำไปรับใช้พี่น้องชาวสีคิ้ว ได้อย่างทันท่วงทีและแม่นยำ
สิ่งที่เราร่วมมือกันทำไม่ใช่แค่เพื่อตัวเราหรือชุมชนของเราเท่านั้น แต่ทำเพื่อลูกหลานของเราในอนาคต ให้ทุกคนมีความสุข มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีสิ่งแวดล้อมที่ดี เพื่อเมืองสีคิ้วที่ดี และยั่งยืนตลอดไป